ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อยิด จันทสุวัณโณ อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองจอก ตำบลดอนยายหนู อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง แห่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลวงพ่อยิดมีนามเดิมว่า ยิด ศรีดอกบวบ เกิดเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บิดามารดาชื่อ นายแก้วและนางพลอย ศรีดอกบวบ อายุครบเก้าขวบ บรรพชาที่วัดบ้านเกิด ฝึกปฏิบัติสมาธิ ศึกษาอักขระเลขยันต์ พระธรรมวินัย กระทั่งอายุ สิบสี่ ปี ได้ลาสิกขาออกมาช่วยครอบครัวหาเลี้ยงชีพ อายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ เข้าพิธีอุปสมบท โดยมีหลวงปู่อินวัดยาง เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการหวน เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากอุปสมบทแล้ว หลวงพ่อยิดได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่ทองสุข วัดตโนดหลวง เพื่อศึกษาวิทยาคมเพิ่มเติม และยังได้ออกธุดงค์ไปตามสถานที่วิเวกต่างๆในหลายพื้นที่ รวมทั้งได้เดินเท้าเข้าไปในฝั่งประเทศพม่าเป็นต้น จนกระทั่งประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บิดาล้มป่วยจึงเดินทางกลับมาและลาสิกขาออกมาเลี้ยงดู และได้แต่งงานมีครอบครัว ท้ายที่สุดเมื่อบิดามารดาถึงแก่กรรมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จึงได้เข้าพิธีอุปสมบทอีกครั้งที่วัดเกาะหลัก มีเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในขณะนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์ อยู่จำพรรษาเป็นพระลูกวัดที่วัดทุ่งน้อย อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ต่อมาชาวบ้านหนองจอก ตำบลดอนยายหนู ทราบข่าวจึงยกที่ดินให้จำนวน ยี่สิบเอ็ด ไร่สองงาน เป็นพื้นที่ป่า เพื่อให้สร้างวัดขึ้น ได้รับความศรัทธาจากนายทหาร ตำรวจ ข้าราชการ ประชาชนเป็นจำนวนมาก ที่เข้ามาขอรับวัตถุมงคล อาทิ ตะกรุด พระเครื่อง ปลัดขิก เนื่องจากเชื่อกันว่าวัตถุมงคลของท่านมีพุทธคุณโดดเด่นรอบด้าน เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง วัดปฏิบัติในหนึ่งปี หลวงพ่อยิดจะสรงน้ำปีละครั้งเท่านั้น โดยอนุญาตให้ญาติโยมที่เลื่อมใสศรัทธา ใช้แปรงทองเหลืองที่ใช้ขัดเหล็ก ขัดตามตัว แขน ขาของท่าน แต่แปรงทองเหลืองไม่ได้ระคายผิวหนังแม้แต่น้อยเลย หลังจากขัดตัวให้ท่านเสร็จเรียบร้อย หลวงพ่อยิดจะมอบวัตถุมงคลให้นำไปบูชากันอย่างทั่วถึง สำหรับปัจจัยที่ได้รับจะนำไปสมทบทุน การศึกษา ทำนุบำรุงศาสนา สังคมและชุมชน จนกลายเป็นประเพณีถือปฏิบัติของหลวงพ่อยิด แต่ด้วยสังขารเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง ท่านจึงมรณภาพอย่างสงบ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สิริอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี พรรษา สามสิบ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่